สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอุมากร แสงสวัสดิ์ ชั้นม ห้าทับห้าเลขที่สามสิบ วันนี้จะมาเฉลยสอบแก้ประจำเดือนข้อที่สี่ค่ะ โอเคค่ะ ก็ข้อสี่นะคะ จะเขียนออกมาในรูปของ เอ่อ ในรูปเต็มนะคะ ไม่ใช่รูปย่อแบบนี้ก็จะเขียนออกมาได้ว่า รูทสอง cos ห้าสิบเอ็ดพายส่วนสี่บวก i sin ห้าสิบเอ็ดพายส่วนสี่นะคะ แล้ว cos ห้าสิบเอ็ดพายส่วนสี่กับ เอ่อ sin ห้าสิบเอ็ดพายส่วนสี่นะคะ มัน มันจะได้เท่ากับ ขอเขียนบรรทัดใหม่นะคะ เท่ากับ ลบรูทสองส่วนสองบวกรูทสองส่วนสอง i ค่ะ อันนี้ที่หาหาออกมานะคะ มันจะได้เท่านี้ค่ะ แล้วก็ เออก็จะเอานำนำนำมาคูณเข้ากันนะคะนำนำมาคูณกัน ก็จะเอารูทสองคูณเข้านะคะ มันก็จะเป็น เอ่อ ลบรูทสี่ส่วนสองบวกรูทสี่ส่วนสอง i นะคะ ถ้าอันนี้ก็ก็จะเป็น ก็จะเป็นลบสองส่วนสองบวกสองส่วนสอง i อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ